ยายกะต่าใหญ่สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้า มาพ้อกันอยู่ป่าอีกแล้วจ้า มื้อนี้ก็พามาป่าใกล้บ้านเนาะจ้ะ มาซอมคิงเบิ่งว่าสิออกเห็ดบ่เนาะจ้ะ บ่ได้มาโดนเทื่อหนึ่งจั่งค่อยมาเนาะจ้ะ มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 5 กรกฎาคม 65 แล้วพี่น้องจ้า ไปลุ้นไปติดตามกันเบิ่งว่ายายกะต่าใหญ่สิได้จักดอกบ่เนาะพี่น้องเนาะ ไป เห็ดก็บ่ค่อยออกปานใดแล้วจ้ะ
อ่ะ แล้วพี่น้อง ย่างเข้าป่ามาก็พ้อเห็ดหาดใหญ่จ้ะ สองดอกแรกแหกหมานเนาะพี่น้องเนาะ ไปลุ้นไปติดตามนำกันเบิ่งเด้อจ้ะ มื้อนี้ยายกะต่าใหญ่สิหมานเห็ดหยังบ่ ป่ามันก็เริ่มวายเห็ดแล้วพี่น้องเอ้ย เห็ดก็เริ่มวายป่าแล้วบัดนี้ โอ้ มาพ้อเห็ดเผิ้งเลือดอีกดอกจ้ะพี่น้อง รสชาติเพิ่นถ้าแกงแต่เพิ่นก็สิเป็นเฟื่อนๆ เนาะจ้ะ ตอนนี้เห็ดเพิ่นก็ไปเด่นไปดังออกหลายอยู่เทิงภูเนาะพี่น้องเนาะ เก็บเป็นตาม่วนของเพิ่นอยู่ ทางบ้านเฮาพื้นราบก็มีเท่านี้ล่ะจ้า เห็ดน้ำหมากพี่น้อง เล็มแกงใส่กันไปพี่น้อง เห็ดตับเต่าหรือว่าเห็ดเผิ้งตีนต่ำเด้อจ้ะพี่น้อง แล้วแต่พื้นที่สิเอิ้นไปเนาะ ถ้าดอกหนุ่มๆ เพิ่นสิยำกรุบๆ เลยเด้อจ้ะ แซ่บปานหยังล่ะพี่น้อง เห็ดแซ่บอีกชนิดหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งแย้ รสชาติเพิ่นก็สิออกหวานเนาะจ้ะ แกงแซ่บปานหยังล่ะจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมายามป่าน้อยๆ ดอกจ้ะ แถวบ้าน มาพ้อเห็ดเผิ้งแดงอีกหมู่หนึ่งจ้ะ กำลังออกดอกน้อยๆ ดอกพี่น้อง แกงแซ่บๆ หวานๆ จ้ะ คือเห็ดเผิ้งข้าวนี่ล่ะจ้ะ นี่เห็ดเผิ้งข้าวชนิดหนึ่งล่ะพี่น้อง เอิ้นเห็ดเผิ้งแดงน้อย เห็ดกะตั๋วออก เห็ดอันออกมาบ่หลายมื้อก็วายไปอีกเนาะพี่น้องเนาะ ตั๋วให้เฮาเข้าแต่ป่า <laughs> ยายกะต่าใหญ่ก็ตั๋วหมู่แต่เข้าแต่ป่าเนาะพี่น้อง <laughs> เห็ดขาวดินจ้ะ แกงแซ่บคือกัน รสชาติก็สิจืดๆ ดอกพี่น้อง แกงใส่กันแซ่บยังคักล่ะเนี่ย เห็ดเผิ้งสาดอีกดอกจ้ะพี่น้อง กำลังเริ่มออกแหม เห็ดแซ่บอีกชนิดหนึ่งจ้ะ เห็ดเผิ้งคามพี่น้อง บายแล้วก็สิเป็นแหล่ๆ นะจ้ะ อุ้ย แซ่บเด้เห็ดชนิดนี้พี่น้อง หวานแซ่บคือกัน กำลังได้พออหน่อยๆ หนึ่ง <laughs> ย่างมาตำเห็ดเผิ้งด่างแหอีกหมู่หนึ่งจ้ะพี่น้อง มีหลายดอกอยู่ เห็ดชนิดนี้เพิ่นก็สิออกขมแต่ว่าแซ่บเด้อพี่น้องเด้อ พู้น โอ้ย ยายกะต่าใหญ่ก็บ่มีโอกาสได้ไปทางภูเก็บเห็ดนำเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ติดภารกิจเฝ้าสมุน 10 ตัวอยู่ในคอกพี่น้อง แล้วก็ต้องเบิ่งแยงผู้เฒ่าอยู่เฮือนนำเนาะ ก็เลยไปไสไกลบ่ได้ดอกพี่น้อง ได้หาอยู่ป่าข้างอ้อมแอวนี่นะ <laughs> ไปเป็นกำลังใจให้ยายกะต่าใหญ่เด้อพี่น้องเอ้ย เห็ดบ่งามก็ซอยเบิ่งกันไปนำแหน่ <laughs> ซอยแยงข้อยไปนำแหน่ มื้อใดเห็ดงามก็ให้กำลังใจ มื้อใดเห็ดบ่งามก็มาเบิ่งซอยแยงข้อยคือเก่านั่นล่ะพี่น้อง <laughs> ยายกะต่าใหญ่เฮ็ดหยังเว้าหยังผิดพลาดประการใดไปก็ขออภัยพี่น้องไว้นำเด้อพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็ดเฒ่าข้อย <laughs> เห็ดหน้างัวนี่เพิ่นก็สิออกหึ่นๆ แหน่จักหน่อยพี่น้อง ตั้งแต่เป็นเด็กน้อยข้อยมักมักท้าวหาตั้งแต่เห็ดหน้างัวกินพี่น้อง ยามแกงแหม มาเก็บเห็ดหาดน้อย เห็ดยางใส่กะต่านำพี่น้องจักสองดอก พ้อเพิ่นล่ะ โอ้ย พ้อของส้มกลางป่าล่ะพี่น้องเอ้ย น้ำลายแตกจากๆ พุ้นน่ะ เอ้ย บักดันบ่ทันได้แก่ดีก็มีพี่น้อง โตแก่แล้วก็มี เอาไปต้มใส่ปลา ต้มใส่หมูเนาะพี่น้องเนาะ เอาไปต้มยำเนาะ ต้มส้ม แหม ของแซ่บอีหลีเด้นี่ โอ้ย พี่น้อง ย่างมาตำเห็ดหน้างัวอีกหมู่หนึ่งจ้า งามๆ เลยแหม ดอกแต่ละดอกเพิ่น ดอกหนุ่มดอกแก่สมกันไปพี่น้อง แต่ว่าก็ได้หลายดอกอยู่เด้หมู่นี้ เห็นทางพุ้น พี้พี่น้อง ดอกงามๆ เลยจ้ะ ดอกหนุ่มๆ อยู่เด้อนี่เด้อ มื้อนี้ก็ทันได้ย่างทั่วป่าอยู่ดอกจ้ะ มาฮอดป่าก็สวยๆ เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิฟ้าวเมือ ติดภารกิจอยู่ทางบ้าน เข้าป่ามื้อนี้ก็พอได้ทักทายพี่น้อง บ่ได้เข้าป่ามาหลายมื้อเนาะ พอได้คิดฮอดกันเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ดอกหนุ่มๆ ก็มีเด้พี่น้อง มาพ้อเอาหมู่นี้ มาสาย ได้ส่ำนี้ก็ว่าได้แกงแล้วเนาะจ้ะ ป่าที่พามานี่ก็เห็ดปวกออกดีเด้พี่น้อง ออกเบิดซุปวกเลย เห็ดปวกจิกนี่แฮ่งออกเต็มป่าทั่วป่า แต่ว่าบ่เคยมีโอกาสได้มาเก็บจักเทื่อดอกพี่น้อง บ่ทัน เพิ่นบ้านอยู่ไกลเนาะจ้ะ ยายกะต่าใหญ่ก็บ้านห่างออกจากป่านี่ไปแหน่จักหน่อยอยู่เนาะ เห็ดมื้อนี้ก็สมควรงามอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง เห็ดด่างงัวเฮานี่แหม เว้าสมัยเป็นเด็กน้อยเนาะพี่น้อง ไปหาเห็ดมาแกง ท้าวกินตั้งแต่เห็ดอันหน้างัวด่างงัวนี่ล่ะพี่น้อง กับเห็ดถ่าน แซ่บอยู่สองอย่างนี่ล่ะในอันชีวิตข้อย <laughs> เป็นเด็กน้อยแหม เห็ดก็หลายหลาย เป็นเด็กน้อยนั่น ก่อนสิไปโรงเรียนก็ได้ไปหาเห็ดมาไว้เฮือนก่อน แกงกินแล้วจั่งค่อยได้ไปโรงเรียนเด้พี่น้อง สมัยแต่กี้ป่าก็หลายเนาะพี่น้องเนาะ ไปหาเห็ดแล้วจั่งค่อยได้ไปโรงเรียน ซุมื้อนี้มันเป็นไฮ่นาเบิดแล้วล่ะจ้ะ มีแต่ที่ดินเพิ่น เพิ่นก็เช่าเป็นนาเป็นไฮ่เพิ่นเบิดแล้วเนาะ ป่าก็อึดอึดแล้ว มีบ่จักหม่องบ่จักที่ พอได้หากิน ใกล้ๆ บ้านเฮานี่ล่ะ อู้ ดอกเพิ่นงามดีปานหยังล่ะพี่น้อง หนุ่มๆ อยู่เด้อนี่เด้อ ไคแน่แต่ว่าย่างมาตำเอาหมู่นี้เนาะพี่น้อง มาสวยๆ ก็ได้ พี่น้องเพิ่นก็เก็บไปก่อน ฮอยเขี่ยแตกเบิดล่ะ โชคยังดีเข้าข้างข้อยอยู่พี่น้อง <laughs> ได้แกงเห็ดอยู่ พุ้นน่ะ ดอกตุ่มๆ มันพี่น้อง กำลังออกเด้นี่ ดอกบานก็มี ดอกตูมก็งาม เห็ดหมู่นี้ล่ะจ้ะ พี่น้องเพิ่นมาก่อนก็จ่งเห็ดไคไว้ให้ข้อยอยู่เด้อ เบิ่งแหน่ ดอกงามๆ เลยจ้ะ ดอกหนึ่ง <laughs> ตั้งดอกหนึ่งเลย <laughs> เห็ดเผิ้งข้าวจี่ดอกหนึ่งพี่น้อง แกงแล้วก็สิเป็นดำๆ แต่ว่าหยำกรุบๆ เด้อพี่น้อง เห็ดชนิดนี้ก็แซ่บดีคือกัน เอ้า ดอกนี้น่าสิเป็นดอกตบท้ายแล้วจ้ะพี่น้อง ย่างมาฮอดทางออกแล้ว เอา มื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องออกจากป่าแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มาทักทายกันเป็นคลิปสั้นๆ ก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ